สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัด เขียนโดยคุณสันติสุข มะโรงศรีมานำเสนอครับ หลงเหลี่ยมคนจันไรชาติอับปาง แผ่นดินของไทยต้องเป็นของไทย การสู้รบเพื่อปกป้องมาตุภูมิราชอาณาจักรไทย ยังคงดำเนินต่อไป แต่เริ่มมีชาติมหาอำนาจพยายามสอดแทรกเข้ามาเกี่ยวข้อง ภาพรวมสถานการณ์สู้รบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไทยเรายึดพื้นที่ได้เกือบหมด สามารถเข้ายึดครองพื้นที่ที่เคยถูกฝ่ายกัมพูชารุกล้ำแนวเขตแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น แต่ยังคงมีการปะทะอย่างต่อเนื่อง และมีการเตรียมความพร้อมและเพิ่มเติมกำลังของทั้งสองฝ่าย พื้นที่ช่องบก ช่องอ่านม้า ซำแต่ ภูผี ช่องตาเท่า ภูมะเขือ ปราสาทตาเมือนธม ไทยยึดได้หมดแล้ว ตรงภูผี ทหารกัมพูชากว่า หนึ่งร้อยศพตาย ขณะนี้วันอาทิตย์ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม เหลือแต่พื้นที่ปราสาทตาควาย ที่กัมพูชารุกล้ำเขตแดนไทยอยู่ชัดเจน ฝ่ายไทยเรายังคงมีความพยายามผลักดันอยู่ แต่มีข้อจำกัดเรื่องการใช้กำลังใกล้โบราณสถาน กำลังของกัมพูชายังพยายามระดมยิงด้วยปืนใหญ่ เครื่องยิงลูกระเบิด และ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อย่างหนัก ล่าสุดยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่ปราสาทตาเมือนธมด้วย ยิงปืนใหญ่ไปตกใส่บ้านเรือนคนไทยด้วย แต่คนไทยได้รับการดูแลอพยพไปอยู่ในสถานที่พักพิงก่อนหน้านี้แล้ว เพราะที่ผ่านมา กำลังฝ่ายกัมพูชามีการยิงปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด มุ่งทำลายชีวิตและทรัพย์สินของพลเรือนไทย ทั้งบ้านเรือนชุมชน ปั๊มน้ำมัน มินิมาร์ท แม้กระทั่งโรงพยาบาล เพื่อกดดันทางการเมืองหวังให้รัฐบาลไทยตัดสินใจยุติการต่อสู้ในสภาพเสียเปรียบ แต่ประเมินผิด เพราะคนไทยสนับสนุนทหารไทยเดินหน้าทำศึกขับไล่ผู้รุกรานอย่างเด็ดขาด ไม่ยอมแพ้แก่ฝ่ายฮุนเซน ทหารไทยปักธงชาติไทยที่ยอดภูมะเขือ หลังยึดพื้นที่ได้เบ็ดเสร็จเมื่อ ยี่สิบห้า กรกฎาคม หกแปด กองทัพไทยตีทหารฮุนเซนแตกกระเจิงลงเขา เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า สิบ ศพ พิชิตสมรภูมิภูมะเขือ ทำลายฐานที่มั่น รวมกระเช้าส่งกำลังบำรุงของเขมรย่อยยับ ด้วยการรบสอดประสานระหว่างกองทัพบกและกองทัพอากาศ ล่าสุดกองทัพเรือออกโรงที่ตราดด้วย ขณะเดียวกัน ตชด.ก็มีบทบาทรักษาพื้นที่อย่างเข้มแข็งเช่นกัน สำหรับสมรภูมิภูมะเขือ ทหารเขมรแอบขึ้นมาตั้งฐานตั้งแต่ก่อนปีห้าหนึ่ง พอมีการรบกันปีห้าสี่ ฝ่ายไทยขับไล่ทหารเขมรไม่จบ แล้วเขาอาศัยช่วงยุติการรบหลังปีห้าสี่ เสริมทั้งสะพานเหล็กกระเช้าทำฐานแข็งแรงมากขึ้น ที่ผ่านมา ทหารไทยก็ตรึงประจันกันอยู่บนนั้น ไม่ยอมสิโรราบ ทำได้แค่ประท้วง เพราะอยู่ในช่วงยุติการสู้รบ อดทนรอ ท่ามกลางการดูแคลนของคนไทยเราบางส่วน กองทัพรอความชอบธรรม จนถึงวันที่ทหารเขมรเปิดฉากสู้รบก่อน ฝ่ายไทยจึงระดมกำลังรบตามแผนที่วางไว้ รุกไล่บดขยี้ ทำลายฐานทหารเขมรบนภูมะเขือราบคาบ เชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาบนภูมะเขือ ทหารไทยร้องเพลงชาติไทยบนภูมะเขือ ภูมะเขือเป็นแผ่นดินของราชอาณาจักรไทยสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง เหตุที่กองทัพไทยไม่ยึดปราสาทพระวิหาร เพราะไม่มีความจำเป็นใดๆเลย ไทยไม่ฝ่าฝืนคำพิพากษาศาลโลก แต่ปราสาทพระวิหารที่กัมพูชาแย่งชิงไปจากไทยผ่านศาลโลก ก็เหมือนมะม่วงสุกที่อยู่ในมือเรานั่นเอง เพราะกัมพูชาไม่มีทางขึ้นโดยสิ้นเชิง พื้นที่โดยรอบอยู่ในความดูแลของทหารไทย ตามแนวแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น หากกัมพูชาต้องการขึ้นไปใช้ประโยชน์บนปราสาทพระวิหาร ก็จะต้องมาขอเจรจาหรือมารบเอาไปจากไทย กว่ากองทัพไทยจะตีหักเอาพื้นที่ต่างๆคืนมาได้ โดยเฉพาะพื้นที่รอบเขาพระวิหาร ทหารบก ทหารอากาศ เอฟ สิบหก กริปเพน ร่วมปฏิบัติการเสี่ยงชีวิตแลกมา ทหารไทยสละชีพเสียอวัยวะ เสี่ยงภัย ฝ่ากระสุน ฝ่าระเบิด ต่อสู้แลกมาด้วยเลือดและชีวิต ประเทศไทยต้องรักษาเอาไว้และเดินหน้าต่อให้สำเร็จจนสิ้นกระแสความ ตัดโครงสร้างพื้นฐานการบำรุงกำลัง ตัดเขี้ยวเล็บข้าศึกศัตรู มิให้เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยได้อีก เพื่อลูกหลานไทยจะได้ปลอดภัยคุกคามจากเผด็จการมาเฟียระบอบฮุนเซนต่อไปอีกอย่างน้อยหนึ่งศตวรรษ เมื่อไทยยึดกลุ่มพื้นที่ยุทธศาสตร์ได้ถึงจุดหนึ่ง หลังจากนี้รัฐบาลต้องประกาศให้ชัดเพื่อปกป้องคุ้มครองคนไทยจากการโจมตีโต้กลับของอริราชศัตรู ถ้ากัมพูชายิงใส่พลเรือนอีก หรือใช้อาวุธระยะไกลยกระดับกว่านี้อีก เช่น พี เอช แอล ศูนย์สาม ฝ่ายไทยก็มีสิทธิอันชอบธรรมที่จะขยายวงตอบโต้ไปถึงฐานทัพทุกแห่งในกัมพูชา ฐานบัญชาการทหารทุกจุด ฮุนเซนคือผู้บัญชาการทางทหาร ก็ต้องเป็นเป้าหมายการโจมตีเช่นกัน รวมถึงเป้าหมายอุตสาหกรรมสแกม คาสิโน เครือข่ายฟอกเงินที่คุกคามทั่วโลกด้วย มีหลักฐานชัดเจนว่า ฮุนเซนเคยข่มขู่จะยิงใส่พลเรือนไทยแล้วก็เกิดขึ้นจริง พลเรือนไทยถูกยิงสังหารอย่างเลือดเย็น เด็กผู้หญิง โรงพยาบาลโดนถล่ม ปั๊มเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเรือน พี่น้องคนไทยนับแสนต้องอพยพเดือดร้อน ดังนั้น ไทยมีความชอบธรรมที่จะปฏิบัติการป้องกันเชิงรุกนับตั้งแต่บัดนี้อย่างเด็ดขาด ไม่ปราณีต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์การทหาร จนกว่าผู้นำกัมพูชาจะยอมยุติการคุกคามไทยอย่างสุจริต ถ้ารัฐบาลไม่ทำแสดงว่าไม่จริงใจในการต่อสู้กับอริราชศัตรูที่กำลังคุกคามชีวิตของคนไทยผู้บริสุทธิ์ สหรัฐเคยใช้เครื่องบินโจมตีเป้าหมายในอิหร่านไกลจากประเทศ เก้าพัน กว่ากิโลเมตร อ้างป้องกันภัยคุกคาม มหาอำนาจต้องไปบังคับให้ฮุนเซนหยุดคุกคามพลเรือนไทย จีนว่าไง ฮุนเซนกำลังใช้อาวุธที่ซื้อมาจากจีนทำร้ายพลเรือนไทย ย้ำ ลูกหลานไทยต้องปลอดภัยจากการรุกรานของมาเฟียข้างบ้านไปตลอดศตวรรษ อย่าให้ใครเอาสงครามมาฟอกคดีนักการเมือง ปรากฏข่าวว่ามีบางคนบางกลุ่มพยายามเรียกร้องกดดันศาลรัฐธรรมนูญให้ยกคำร้อง และรีบเพิกถอนคำสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่กรณีคลิปเสียงอังเคิลเพื่อให้อุ๊งอิ๊งกลับมาทำหน้าที่นายกโดยเร็วที่สุด ในความจริง แทนที่จะไปกดดันศาลรัฐธรรมนูญเช่นนั้น ควรรีบให้นายกส่งคำชี้แจงเลิกขอขยายเวลา เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยโดยเร็ว หรือนายกจะรีบลาออกไปเสีย เมื่อพ้นตำแหน่งจะได้มีนายกใหม่ รัฐบาลใหม่ที่มันมีเสถียรภาพกว่านี้ โดยไม่มีผู้นำที่มีเงื่อนไขทับซ้อน พร้อมแก้ปัญหาวิกฤตประเทศสารพัดเรื่องอย่างมีประสิทธิภาพกว่าที่ผ่านมาจะดีกว่าไหม อย่าเอาสงครามมาฟอกคดีนักการเมือง ทหารเสียสละชีวิตเลือดเนื้ออวัยวะ สู้รบเพื่ออธิปไตยเหนือแผ่นดินราชอาณาจักรไทย มิใช่เพื่อรักษาอำนาจนักการเมืองตระกูลใด ฟังสำเนียง ทหารหาญสละชีพเพื่อชาติ มิใช่เพื่อญาติของอังเคิลฮุน การแอบอ้างเพื่อแทรกแซงกดดันฟอกขาวให้นักการเมืองที่มีคดีติดตัวเลวร้ายที่สุดน่าละอายแก่ใจที่สุด ตรงกันข้าม ถ้าเราได้ผู้บริหารประเทศที่มีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำ มีบารมี มีประสบการณ์ความรู้ความสามารถ และมีสำนึกในหน้าที่เพื่อประเทศชาติและประชาชนอย่างแท้จริง ชาติบ้านเมืองจึงจะพ้นภัย คนไทยต้องสั่งสอนนักการเมืองขายชาติ และนักการเมืองที่เคยด้อยค่าทหารว่ามีไว้ทำไม รบก็ไม่ชนะ คนพวกนี้ไม่สมควรมีที่ยืนบนเวทีการเมืองอีกต่อไป กัมพูชาคือฝ่ายรุกรานไทย โจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ยิงถล่มโรงพยาบาล รายงานข่าวระบุว่า มีการพูดคุยระหว่างโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐกับนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีกัมพูชา และทรัมป์ก็คุยกับนายภูมิธรรมรักษาการนายกรัฐมนตรีของไทยด้วย ล่าสุดกองทัพไทยยืนยันว่า ความจริงกัมพูชายังไม่หยุดยิงไทยจำเป็นต้องตอบโต้ ทหารในสมรภูมิยังยืนยันทำตามยุทธวิธี จะมีการหยุดยิงเมื่อกัมพูชาเป็นฝ่ายมาขอเจรจาเท่านั้น กัมพูชาต้องยุติการสู้รบและการกระทำที่เป็นการรุกรานโดยทันที และกลับเข้าสู่กระบวนการเจรจาโดยสุจริตใจเท่านั้น สันติสุขมะโรงศรี Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ